สวัสดีค่ะ มาพบกับครูฝนอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์หน่วยการเรียนรู้ที่ แปด มุมค่ะสำหรับวันนี้เราก็มาเรียนกันในเรื่องของมุม ส่วนประกอบของมุม และการเรียกชื่อมุมนะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ครูผู้สอนนางสาวอรวรรณ เตชนันท์ค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นักเรียนสามารถบอกชื่อมุม ส่วนประกอบของมุมและสัญลักษณ์แทนมุมได้นะคะ มาดูคำนิยามก่อนค่ะ มุมเป็นคำนิยามนะคะ มุมเป็นรังสีสองเส้น ที่มีจุดปลายเป็นจุดเดียวกันนะคะ สอง รังสีสองเส้นนี้เรียกว่าแขนของมุม และจุดปลายที่เป็นจุดเดียวกันนี้เรียกว่าจุดยอดมุมนะคะ สัญลักษณ์บอกชื่อมุมก็จะมี เช่น มุม เอ บี ซี จะเขียนแทนด้วย เอ บี ซี และใส่หมวกด้านบนตรงกลางเห็นไหมคะ หรือวาดเป็นรูปมุมและเขียนว่า เอ บี ซี ค่ะ เราจะ เราจะไม่เขียนแบบนี้นะคะว่าเป็นมุม คำว่ามุม แล้วก็มี เอ บี ซี แล้วก็มีสัญลักษณ์แทนมุมแบบนี้ไม่ใช่นะคะ เราจะไม่เขียนอันนี้ลงไปนะคะ มุมนี้เราจะไม่เขียนหรืออันนี้อีกนะคะ เราก็จะไม่เขียนตัวนี้นะคะ ในเมื่อมันมีสัญลักษณ์แล้ว สัญลักษณ์นี้จะอ่านว่ามุมนั่นเองนะคะ จะไม่เขียนคำว่ามุมเพิ่มเข้าไปเด็ดขาดนะคะ มาดูค่ะ ให้นักเรียนหากระดาษ เอ สี่ นะคะ เสร็จแล้วให้นักเรียนพับกระดาษนะคะ ตามนี้นะคะ พับครั้งที่หนึ่ง พับขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ ครั้งที่สองนะคะ ตามรอยพับนี้เลยนะคะ พับขึ้นไปเลยนะคะ เนี่ยจะได้เป็นรูปนี้ขึ้นมานะคะ เห็นไหมคะ พับขึ้นไปนะคะ จะได้เป็นรูปนี้มา ต่อมานะคะ เราก็ลากเส้นนะคะ ลากเส้นแบบนี้นะคะ ลากเส้นตาม ลากเส้นที่ขอบนะคะ ได้เป็นแบบนี้เลยนะคะ จากหลังจากลากเส้นตามขอบกระดาษที่พับทำให้เกิดมุมแบบนี้แล้วนะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้มุมที่ต้องการคือมุมนี้นั่นเองค่ะ หลังจากนั้นเราก็มากำหนดชื่อมุมค่ะ เป็นชื่อ A B C กำหนดจุด A จุด B และจุด C ดังรูปนะคะ ให้ลาก บี เอ และ บี ซี เห็นไหม บี เอ บี ซี เห็นไหม บี เอ คือรังสี บี เอ ใช่ไหมคะ ลากจากจุดปลาย จุดปลายก็คือจุด B ใช่ไหมคะ ไปหา A แล้วก็ใส่ลูกศร ต่อไปก็ลากจากจุด B ไปหา C แล้วก็ใส่ลูกศรนะคะ เมื่อลากรังสีแล้วจะพบว่ารังสีทั้งสองเส้นมีจุดปลายเป็นจุดเดียวกันคือจุด B ตรงนี้นะคะ รูปที่ได้ตรงนี้เราเรียกว่ามุมนะคะ รังสีสองเส้นที่มีจุดปลายเป็นจุดเดียวกันจะเรียกมุมนะคะ เห็นไหม รังสีเส้นที่หนึ่ง เห็นไหมคะ รังสีเส้นที่สอง ตรงนี้รังสีนี้เราเรียกว่าอะไรคะ แขนของมุมนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีจุดตรงกลางตรงนี้เป็นจุดยอดมุมนะคะ พิจารณารูปต่อไปนี้ค่ะ จากรูปจุด O เป็นจุดปลายของ โอ ที และก็รังสี โอ เอ็น ใช่ไหมคะ รังสี โอ ที และรังสี โอ เอ็น จะมีจุด O เป็นจุดปลายใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าจุดนี้คือจุดอะไรคะ จุดยอดมุม แล้วก็รังสี โอ ที และรังสี โอ เอ็น เป็นแขนของมุมนะคะ รูปนี้เรียกว่ามุม ที โอ เอ็น เห็นไหมมีคำว่ามุมจะมีสัญลักษณ์ไหมคะ ไม่มี เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ ที โอ เอ็น และใส่หมวกให้ตรงกลางนี้นะคะ หรือ วาดรูปมุมแล้วเขียนว่า ที โอ เอ็น นะคะ นี่คือสัญลักษณ์แทนมุมนะคะ หรือจะเขียนว่ามุม เอ็น โอ ที ก็ได้นะคะ แล้วก็เขียนสัญลักษณ์ว่า เอ็น โอ ที และมีใส่หมวกตรงกลางนะคะ ที่ตัว O หรือวาดรูปมุมแล้วก็เป็น เอ็น โอ ที นั่นเองค่ะ ในทางปฏิบัตินะคะ บางรูปที่เราเห็นตามในหนังสืออาจจะไม่มีจุดนะคะ อาจจะเป็นรูปแบบนี้นะคะ หรือบางรูปก็คือไม่มีลูกศรก็จะเป็นรูปแบบนี้นะคะ เราก็จะได้จุดยอดมุมก็คือตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ ตรงกลางก็คือจุดอะไรคะ จุด O จุด O ตรงนี้ก็จะเป็นแขนของมุมก็คือรังสี โอ ที ใช่ไหมคะ กับรังสี โอ เอ็น ใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรคะ เป็นส่วนของเส้นตรงใช่ไหมคะ เนื่องจากไม่มีลูกศรใช่ไหมคะ ก็จะเป็นส่วนของเส้นตรง โอ ที ส่วนของเส้นตรง โอ เอ็น นะคะ มาดูรูปนี้ค่ะ ในกรณีที่จุดยอดมุม เป็นของมุมเพียงมุมเดียว การเรียกชื่อมุมอาจเรียกชื่อตามจุดยอดมุมนั้น เช่น มุม เอ บี ซี มีจุด B เป็นจุดยอดมุม ก็คือมีมุมเพียงมุมเดียวคือมุมนี้นะคะ เราอาจจะเรียกชื่อมุมนี้ว่ามุม B นะคะ มุม B เห็นไหมคะ มุม B หรือมุม เอ บี ซี ก็ได้นะคะ ต่อไปในกรณีที่จุดยอดมุมเป็นของมุมหลายมุม การเรียกมุมอาจใช้ตัวเลขกำกับนะคะ เพื่ออ้างถึงมุมที่ต้องการนะคะ ก็คือเขียนตัวเลขกำกับนะคะ เนื่องจากมันมีหลายมุมนะคะ จะเห็นว่าจุด B เป็นจุดยอดมุม B เห็นไหมอยู่ตรงกลางเลย เป็นจุดยอดมุมของตัวไหนบ้างคะ A B C ก็คือมุมที่หนึ่งนี้ใช่ไหม A B C แล้วมุมที่สองก็คืออะไรคะ A B แล้วก็ D ใช่ไหมคะ A B D แล้วก็สุดท้ายนะคะ มุมใหญ่นี้นะคะ เห็นไหมมุมใหญ่ มุมใหญ่ ก็คือ D B แล้วก็ C นะคะ จะมีสามมุมนะคะ ดังนั้นมุม A B C เรียกว่ามุมที่หนึ่ง และมุม A B D เป็นมุมที่สองนะคะ แต่เราไม่นิยมใช้มุมใหญ่นี้ เราไม่นิยมเขียนตัวเลขกำกับนะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ ให้เขียนชื่อมุม จุดยอดมุม แล้วก็แขนของมุม ชื่อมุมอะไรเอ่ย D F D อะไร D E F หรือ F E D นั่นเองนะคะ D E F แล้วก็ใส่หมวกใช่ไหมคะ หรือ F E D แล้วก็ใส่หมวกตรงกลางนะคะ ชื่อจุดยอดมุมก็คือจุดอะไรคะ ตรงกลางก็คือจุด E ใช่ไหมคะ แขนของมุมก็คือดูจุดปลายค่ะ ตรงที่เป็นจุดนะคะ อ่านจากจุดไปหาลูกศรนะคะ ก็คือ E อะไรคะ E D และ E F นะคะ E D และ E F นะคะ ก็คือรังสี E D และรังสี E F เป็นแขนของมุมนั่นเองค่ะ มาดูข้อนี้ค่ะ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย เส้นตรงใช่ไหม ชื่อมุมก็คืออะไรคะ มุม A B C หรือมุม C B A นั่นเองค่ะ A B C หรือ C B A นะคะ A B C และใส่หมวกตรงกลาง หรือ C B A และใส่หมวกตรงกลาง จุดยอดมุมก็คือตรงกลางก็คือจุดอะไรคะ จุดนี้จุด B นั่นเองค่ะ แขนของมุมเหมือนกันค่ะ อ่านจากจุดปลาย เห็นไหมจุดตรงกลางคือจุดปลาย จุดไปหาลูกศรก็คือ รังสี B A และรังสี B C นะคะ รังสี B A และรังสี B C นั่นเองนะคะ อ่านจากจุดไปหาลูกศร จุดไปหาลูกศรนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ชื่อมุมค่ะ อะไรเอ่ย Z Y N หรือ N Y Z นะคะ เห็นไหม Z Y N และใส่หมวกตรงกลาง หรือ N Y Z และใส่หมวกตรงกลาง ชื่อจุดยอดมุมตรงกลางก็คือจุดอะไรคะ จุด Y นั่นเองค่ะ แขนของมุมอ่านจากจุดไปหาลูกศรก็คือ Y Z และ Y N ใช่ไหมคะ Y Z และ Y N นะคะ ก็คือรังสี Y Z เนื่องจากมีลูกศรหนึ่งด้านใช่ไหมรังสี Y Z และรังสี Y N นะคะ สำหรับในวันนี้นะคะ มีภาระงานให้ต้องทำคือทำแบบฝึกหัดในหนังสือคณิตศาสตร์เล่มนี้นะคะ หน้า หนึ่งร้อยสิบสี่ นะคะ ทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ส่งในอัลบั้มในกลุ่มไลน์ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ